ตอนนี้ก็อยู่ช่วงคัดกรองนะฮะคัดกรองที่จะไปกักตัว ถ้าตรวจไม่พบเชื้อผลเป็นลบก็ไปกักตัวที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง14 วันนะครับ ก็นี่ฮะ จุดคัดกรอง ค่อนข้างมาตรฐาน ไม่ต้องเป็นห่วง นะเดี๋ยว รอขึ้นรถต่อไปอันนี้ต้องไปพักโรงแรม แล้วก็ จะมีหมอมาตรวจ ก็ถ้าไม่มีอะไรไม่ผลเป็นลบก็ กลับอพาร์ตเมนต์ ได้แต่ว่าก็ต้องกักตัวตัวเอง14 วัน มาตรฐานอยู่ครับ โอเค ขณะนี้ก็น่าจะ ตี 3:30มาตั้งแต่ ถึงตั้งแต่เท่าไหร่นะ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 20ก็นั่นแหละก็จะผ่านด่านมีหลายด่านมาก เป็นประสบการณ์ สุดยอดเลย เนี่ยฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้นั่งรถแล้วนะฮะ กำลังจะไปโรงแรม นั่งรถฟรีครับ มีเพื่อนเพียบ เอาจริงก็โดนกักตัวทั้งลำแหละครับ คนจีนก็โดนหมด นี่แล้วผมนี่ได้อะไรนะนี่ได้ยศด้วยเป็นไง แล้วดูเลขด้วยซะก่อน19แม่ หมานเลย รอลุ้นกันต่อไปว่า จะตรวจแล้วมันจะเป็นยังไงแต่เขาวัดไข้ตลอดผมก็อยู่30 36มั้ง36หน่อยๆ3รอบวัดรอบสุดท้ายน่าจะ 36.5 มั้งฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร <sighs> แม่ชีวิตมันต้องสู้ นี่เขาก็มาตรวจไข้ตลอด มา มีหมอมาคอยดูแลตลอด โอเคฮะ ก็ เราต้องชนะ แดดแสงเราต้องชนะไป โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดตรวจ ไม่รู้ว่าตรวจเชื้อหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ก็เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย นี่ฮะ ลงรถมาก็มาจุดนี้เลย แล้วก็มากรอกเอกสารของก็สัมภาระก็อยู่นี่ ใช่ไหม 你好，你好 เขาให้มาตรงเนี้ย